สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเรียนกันต่อเลยนะคะ ในหน่วยงานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรค่ะ วันนี้ครูโสจะสอนเรื่องกิจกรรมที่จัดในงานนะคะ กิจกรรมแรกก็คือจะมีการจัดพิธีบวงสรวงหลวงพ่อโสธรแล้วก็พิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แล้วก็จะมีการจัดพิธีเปิดงาน แล้วก็ชมขบวนแห่บก ซึ่งปีนี้คาดว่างานจะจัดในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ รวมแล้ว สิบ วันค่ะ ซึ่งก็จะมีการจัดริ้วขบวนต่างๆ เด็กเรามาดูภาพกันนะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตอนเช้าเลยนะคะ มีพิธีรำถวายหลวงพ่อพุทธโสธรที่วัดหลวงพ่อค่ะ จะมีการจัดริ้วขบวนของโรงเรียนต่างๆนะคะ อย่างสวยงาม ปีที่แล้วก็จะมีดารามาร่วมงานด้วยนะคะ นี่คือน้องแต้วนะคะ ภาพนี้ก็คือเป็นโรงเรียนพุทธโสธรค่ะ ได้อัญเชิญหลวงพ่อโสธรมาด้วยนะคะ ก็จะจะมีประชาชนเนี่ยมารอรับการประพรมน้ำมนต์ แล้วก็ได้ของหลวงพ่อโสธรนะคะ ภาพนี้ก็คือโรงเรียนที่มาร่วมขบวนในการเดินแห่บกค่ะ นอกจากมีการเดินแห่บกแล้วจะมีการ จัดพิธีแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำด้วยนะคะ ซึ่งจะจัดที่ท่าน้ำของวัดหลวงพ่อโสธร แล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำ อำเภอบางปะกง แล้วก็อำเภอบางคล้าค่ะ แล้วก็งานกาชาดตอนกลางคืน ก็จะมีการจัดนิทรรศการต่างๆ จากหน่วยงานแล้วก็ส่วนราชการ บริษัท ห้างร้านมอเตอร์โชว์ มีการชมคอนเสิร์ตจากนักร้องศิลปินชื่อดังมากมายเลยค่ะ และที่สำคัญมีสินค้าราคาถูก มีมหรสพต่างๆ เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่พามาเที่ยวได้นะคะ มีเครื่องเล่นของเด็กๆด้วยค่ะ แต่ว่าครูโสบอกว่าขอให้เด็กเน้นย้ำในเรื่องของการป้องกันโควิดด้วยนะคะ ค่ะ
เอ๋เด็กๆ วันนี้ครูออนมีอะไรมาให้เด็กๆดูค่ะ ดูเด็กๆดูกันนะคะ นี่คือก้อนอะไรคะ ก้อนหินใช่ไหมคะ ครูออนก็จะให้เด็กๆสังเกตเปรียบเทียบดูถุงเนี่ยครูออนใส่ก้อนหินเป็นไงคะ เยอะกว่า มันจะหนักกว่าใช่ไหมคะ แล้วถุงนี้เป็นไงคะ ถุงนี้มันจะน้อยกว่า เพราะมันมีน้ำหนักที่เบากว่า จะให้เด็กๆสังเกตดูว่าถุงไหนหนัก ถุงไหนเบาคะ ถุงนี้ใช่ไหมคะ ว่าถุงนี้เป็นไงคะ ก้อนหินเยอะกว่า มันก็จะต้องมีน้ำหนักที่หนักกว่า ถุงนี้ก้อนหินน้อยก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่า ครูออนก็ได้ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ เปรียบเทียบน้ำหนักหนักเบาค่ะ ของก้อนหิน ค่ะ วันนี้ครูออนก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ